สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์ตุ้ยนุ้ย อาจารย์สัตยา นาคาพยากรณ์ วันนี้อาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับดีๆ 5 ข้อ ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวง ให้หมดหนี้ ลดหนี้ เปิดทางการเงินให้คล่องตัว ต้องบอกว่านี่เป็นเคล็ดลับ แล้วก็เป็นวิธีการความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หลายๆท่านก็คงมีหนี้สินภาระเต็มตัวนะคะ และก็อยากที่จะให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราจึงต้องมาหาเคล็ดลับดีๆ เพื่อเป็นพลังงานบุญที่ช่วยปรับนะคะ กระแสของธาตุกระแสของดวง ให้ชีวิตของทุกๆท่านดีขึ้นและเห็นผลอันดับแรกเลยนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างมากนะคะ เคล็ดลับข้อที่1ที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถผ่านพ้นเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินไปได้ เคล็ดลับข้อที่1คือการเคลียร์พลังงานค่ะ คือเคลียร์หนี้ทางใจ คือถ้าคนเรานะคะ พลังงานจิตใจที่ดีเนี่ย มันจะส่งผลไปต่อเรื่องราวต่างๆในชีวิต หนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากเรื่องของการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินอย่างเดียว แต่เริ่มมาจากความกังวล คนเราเนี่ยมันจะอยู่กับความกลัว มีอยู่กับความคิดลบ วันนี้ข้อแรกเลย ใครที่กำลังฟังอยู่ ให้หลับตาเบาๆแล้วทำสมาธิ ข้อแรกเลยนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ฉันจะค่อยๆหมดหนี้ทั้งหมดอย่างสงบและมั่นคง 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 เมื่อคุณอธิษฐานในใจแล้วให้คุณพิมพ์ข้อความนี้เพื่อเป็นการดึงพลังงาน กระแสจิตลงไปในข้อความเพื่อให้จารึกตาตึงลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เสียงภายในที่ดีเท่ากับพลังงานที่ดี เมื่อใจเรานิ่ง เงินจะเริ่มเข้ามา การหาเงินของเราจะง่ายขึ้น นี่คือเคล็ดลับข้อที่1เรื่องของการดึงพลังงาน เคล็ดลับข้อที่2ทำบุญเกี่ยวกับคนที่มีหนี้ คนที่มีหนี้เนี่ยนะคะบุญที่จะช่วยให้เราเนี่ยหมดหนี้ได้เร็วที่สุดคือบุญที่เกิดจากการช่วยเหลือ คนที่มีความลำบากมากกว่าเรา นะคะ อาจจะไม่ใช่แค่คนก็ได้อาจจะเป็น สัตว์นะคะอย่างเช่นทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการไถ่ชีวิตโคกระบือ หลายคนบอกว่ามีหนี้อยู่ไม่มีเงินทำบุญ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเงินที่จะไปทำบุญ เวลาท่านเห็นใคร ที่ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการ ปล่อยสัตว์ หรือสละชีวิตต่างๆให้คุณกล่าวคำอนุโมทนาบุญ ในใจ หรือเปล่งวาจาออกมาว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนาในมหาบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำไว้ดีแล้วทุกๆประการด้วยเทอญ นี่ท่านไม่ต้องมีทรัพย์ท่านไม่ต้องมีเงินแต่ท่านสามารถที่จะใช้จิต ในการอนุโมทนาบุญ นี่ก็บุญนี้ก็เกิดแล้วแต่ถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ ให้ท่านร่วม มากน้อยตามกำลัง บุญจากการที่ท่านได้อนุโมทนาบุญและบุญจากการที่ท่านได้ปลดปล่อย จะเป็นการดึงดูดพลังงานทั้งหลาย เข้ามาช่วย ทำให้หนี้สินของท่านเนี่ยคลี่คลาย คือจะเกิดความมหัศจรรย์ในชีวิต ทำให้ท่านมีช่องทางในการทำมาหากินอย่างมหัศจรรย์ ไปกันที่ข้อ 3 เก็บโควต้าบุญทุกเช้าวันละ1 นาที ในช่วงของการตื่นนอนมาเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิต ให้เป็นสมาธิ แล้วท่านอธิษฐานเลยนะคะว่า วันนี้ ขอให้เงินหมุนดี มีเข้ามามากมายกว่ารายจ่าย ท่านอธิษฐานง่ายๆแบบเนี้ย การตั้งจิตทุกเช้าคือการส่งพลังงานดีๆเหมือนเป็นการเปิดประตูแห่งการเงินเข้ามาในชีวิต ของวันนั้นทั้งวัน ใครที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ดวงการเงินของท่านจะดีขึ้นเร็วขึ้นอย่างอัศจรรย์ ข้อที่ 4 ทำบุญ20 บาททุกครั้งที่ได้เงินเข้าบ้าน นี่เป็นเคล็ดลับเลย สูตรนี้ได้ผลแรงมาก และเป็นสูตรโบราณที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนและบอกกับอาจารย์ตุ้ยนุ้ยมา ทุกครั้งที่มีเงินเข้ามานะคะไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ 1,000 2,000 ให้ท่านแยกเงินออกมา20 บาท และเอาไปสละในการทำบุญ บุญเล็กบุญน้อยท่านจะทำอะไรก็ได้ ให้ตั้งจิตเจตนาที่ดีเลย แล้วคุณสละ ทรัพย์นี้ออกไป บ่อยๆบ่อยๆ บางคนอาจจะทำบุญโรงพยาบาล บางคนอาจจะทำบุญโลงศพ บางคนอาจจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือบุญอื่นๆ บุญนี้ค่ะ จะเป็นบุญที่เปิดพลังงานชีวิตให้กับทุกๆท่าน ท่านลองทำดูนะคะ มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายในเคล็ดลับข้อที่5ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆ และสำคัญสุดๆ คือ อโหสิกรรมให้กับเจ้าหนี้และลูกหนี้เก่า ซึ่งหลายคน อาจจะไม่ได้เคยทำ บางคนเรามีหนี้กรรมเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติ หนี้สะสมเป็นพลังงานค้างคา พลังงานเหล่านี้เราสามารถที่จะลดทอนได้ โดยการขออโหสิกรรมให้ท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้เลย ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมทุกเจ้าหนี้ ที่เคยติดค้าง และขอให้ทุกคน อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ คำปลดล็อกทางพลังงานเนี้ยแรงมาก ให้คุณตั้งใจทำนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับ พลังงานแปลกๆคือคุณจะมีกระแสเงินเข้ามาอย่างอัศจรรย์ คุณทำแบบนี้ทุกวัน ถ้าคุณลืมให้คุณ มาเปิดวิดีโอของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยเนี่ยฟังซ้ำๆแล้วก็พูดตามคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆอย่างมหัศจรรย์ และให้คุณส่งต่อคลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆหรือ คนที่คุณรัก เพราะบางคนเขาอาจจะไม่ได้รู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ ถ้าคุณทำ5ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ อาจารย์เชื่อเหลือเกินนะคะว่าพลังงานดีๆกระแสเงินดีๆ จะเริ่มเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ สูตรนี้ เป็นสูตรรับพลังงานบวก ลดทอนพลังงานลบ แล้วคุณจะหมดหนี้แบบเกินคาดโดยไม่ต้องสงสัย สุดท้ายนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกคนมีเงินเข้าบ้านทุกวันหมดหนี้ไวๆ และเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์ ขอให้ทุกท่านหมดหนี้หมดสิน พบแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องนะคะ และพบกันใหม่ใน คลิปหน้า ก็ขอให้ทุกท่านติดตามเอาไว้นะคะอาจารย์จะนำสาระดีๆเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาและเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆมาฝากกัลยาณมิตรลูกศิษย์ของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยทุกคนนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดแชร์ส่งต่อไปบอกเพื่อนๆ แล้วก็พิมพ์อธิษฐานจิตตามคำแนะนำของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ